สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เกิดในวันศุกร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ กลับนะครับมาเช็คดวงชะตานะครับว่าของดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยช่วงเดือนเมษาเนี่ยดูว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าการงาน สุขภาพความรักการเดินทางนะครับ เราลองมาเช็คกันหน่อยครับว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าเมษาเนี่ยก็คิดว่า ท่านเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะมีการเดินทางกลับบ้านหรือไปเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเดินทางดูซิว่ามีปัญหาไหมการเงินดูแล้ว ขัดสนหรือเปล่าความรักเป็นยังไงสุขภาพช่วงนี้เป็นยังไงนะครับเพราะช่วงนี้ก็ดูแล้วน่าวิตกอยู่ในเรื่องของ ไวรัสนะครับดูว่ามันจะมีปัญหาไหมนะครับก็มาเช็คดวงชะตากันนิดนึงนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูใบแรกกันก่อนในเรื่องของการเงินนะครับจริงๆแล้วเดือนที่แล้วเนี่ยของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าดีนะครับรู้สึกว่าจะตกอะไรที่เป็นพระราชินีหรือพระราชาผมไม่แน่ใจนะครับช่วงมีนาแต่มาดูเดือนเมษาเนี่ยตก justice justice เนี่ยหมายถึงอะไรความยุติธรรมนะครับความละเอียดอ่อนความพอดีนะครับ มองอย่างนี้ก่อนครับมองอย่างนี้ก่อนความเป็น justice เนี่ยคือนักพิพากผู้พิพากษานะครับ เรื่องการเงินเนี่ยไพ่ค่อนข้างมีกำลังนะครับถือถ้ามองในเรื่องของพื้นฐานการเงินเนี่ยสำหรับคนที่ เกิดในวันศุกร์เนี่ยไม่ลำบากนะไม่ลำบากมีกินมีใช้ได้ไม่ขัดสนนะครับแต่ justice มันหมายถึงการตัดสินผู้พิพากษานะครับหรือความยุติธรรมกับสิ่งที่ทำมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินของท่านเนี่ย ในเดือนนี้ มันจะมีมากขึ้นหรือน้อยลงมันอยู่ที่การกระทำในอดีตนะครับถ้าเราอดออมลงทุนนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ย กำลังจะตักตวงผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะครับกำลังจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตถือว่าดีแต่ถ้าท่านเนี่ย ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแล้วไม่ระมัดระวังไม่เก็บไม่อดออมเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่จริงๆแล้วไพ่เนี่ยเป็นให้ผลบวกนะครับในเรื่องของการเงินผมเชื่อว่านะครับไม่ลำบากเดือนนี้ก็ยังผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับส่วนคนที่มีปัญหานะครับขอให้มีความตั้งใจจริงๆในการแก้ปัญหาไม่ใช่เรื่องยากนะครับ การเงินผมมองว่ายังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ในเรื่องของพื้นฐานการเงินก็มีกินมีใช้จ่าย ในทางกลับกันถ้าเกิดใครที่ ตั้งใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับแล้วตั้งใจทำมาจริงๆเนี่ยช่วงเนี้ย อาจจะเป็นช่วงของการตักตวงหรือกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ลงทุนลงแรงไปนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดูแล้วน่าสนใจสำหรับคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะครับ ในเดือน <laughs> ในวันศุกร์นะครับขออภัยนะครับ อ่ะเรามาดูการงานโอ้โหนี่มันชัดเจนสองไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นไพ่ของการตัดสินทั้งคู่นะครับ Justice และ Judgment นะครับ Justice ขึ้นการเงิน Judgment เนี่ยขึ้นการงานนะครับ โอ้โห เราจะบอกว่ายังไงดีถ้า การงานกับการเงินเนี่ยออกคล้ายกันเลยนะครับ Judgment มันเหมือนกับผลงานจากการกระทำของเรานะครับ การงานดีไม่ดีมันอยู่กับการกระทำที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราตั้งใจทำนะครับ อดออมขยันมุ่งมั่น ปีเดือนนี้แหละจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีคนเห็นความสามารถของเรา หรืองานที่คนที่เกิดในวันศุกร์ทำลงไปแล้วเนี่ยกำลังจะนะครับงอกเงยนะครับ ให้ดอกให้ผล เป็นช่วงเวลาที่จะได้รับผลประโยชน์กับสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปนะครับ ก็ถือว่า โอ้ถือว่าดีเลยแหละ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ย ในอดีตที่เราทำมาเนี่ย Judgment ก็บอกว่า มันเป็นผลจากการกระทำเนาะอันในอดีตที่เราทำมาเนี่ยไม่มีความตั้งใจปล่อยปละละเลยนะครับ ปัญหามันกำลังจะโชว์ให้เห็นในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าท่านทำอะไรที่ผ่านมานะครับทำอย่างดีหรือไม่ดี รวมทั้งการเงินทั้งการงานเนี่ยโอ้โหยากหลาย ๆ คนเนี่ย ไม่ค่อยขึ้นมาพูดกันอย่างนี้นะครับ อันนี้มันบอกเลยเป็นช่วงเวลาของการตัดสินนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรไว้ ในเรื่องของการงานมันอาจจะส่งผลไปถึงการเงินด้วยนะครับ ถือว่า มันเป็นการกระทำของเรานะครับ เราก็ต้องไปดูว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราพยายามเต็มที่ไหม เราขยันไหมนะครับ อดทนมุ่งมั่นกับการงานไหม ถ้าเราเป็นอย่างนั้นเดือนนี้ผมบอกแล้วว่าจะเป็นเดือนที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ มีอะไรที่ดีๆเข้ามานะครับ ในเรื่องของเงินก็จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา ในเรื่องของงานก็จะมีความก้าวหน้า มีโอกาสจะขยับขยาย เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือก้าวไปข้างหน้านะครับ คนที่ตกงาน ถ้า judgment เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะนะครับ ว่ามีพยายามพอไหม ถ้ามีความพยายามพอเนี่ย ผมเชื่อว่าได้งานนะครับ ถือว่า โอ้เป็นอีกหนึ่งดวงเลยที่มันขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเองและ ความอดทนความมุ่งมั่นของตัวเองนะครับ ถือว่าผมถือว่าดีนะผมชอบไพ่แบบนี้ คือผมไม่ชอบให้ดวงชะตามากำกับชีวิตของเรา ผมชอบกำหนดชีวิตของตัวเองนะครับ มันเหมือนกับเราเลือกทางเดินได้นะครับ อ่ะเรามาดูความรักกันบ้าง ความรักเป็นหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ แต่ไม้เท้า ก็เป็นสัญลักษณ์ของการงานมาตกความรักก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ถือว่า ถ้ามองนะครับว่าเดือนนี้คนอันนี้ให้ผลดีเลขหนึ่งเนี่ยให้ผลดีคนที่ยังไม่มีคู่นะครับ อาจจะมีใครสักคนก้าวเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะครับ แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ผมก็ถือว่าราบรื่นเนาะไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันไม่ได้ให้ผลร้ายให้ผลดีออกไปทางบวกนะครับ เดือนนี้ก็ถือว่า ก็ยังอยู่ของคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขปัญหาก็ไม่น่าจะมีถึงมีอยู่เนี่ยผมเชื่อว่า คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เพราะไพ่ก็มีกำลังนะครับไพ่มีกำลังนะครับ Justice เนี่ยถึงจะหมายถึงการกระทำจากของการตัดสินเนี่ยหมายถึงเขาเรียกว่า มันอาจจะเหมือนกับ การกระทำของตัวเราเองแต่มันให้ผลบวกไปในทางที่ดีมากกว่าร้ายนะครับ ก็ถือว่า มองแล้วเนี่ยในเรื่องของความรัก การเงินการงานเนี่ยผมดูแล้วมันก็ราบรื่นนะครับราบรื่นถือว่ายังดีอยู่คนที่มีปัญหาระหองระแหงกันเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันด้วยซ้ำไปนะครับ เรามาดูสุขภาพการเดินทางดีกว่านะครับความรักผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเนาะเป็นหนึ่งไม้เท้ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นหวือหวาในช่วงนี้นะครับมันให้ความราบรื่นมากกว่านะครับ แล้วก็มีถ้าคนไม่มีปัญหากันอยู่เนี่ยมันก็อาจจะมีการเริ่มต้นปรับความเข้าใจมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับคนที่ยังไม่มีคู่อันนี้ให้ผลดีนะครับแต่คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยมันก็ราบรื่นอยู่ร่วมกันยังมีความสุข สุขภาพกับการเดินทาง เนี่ย ถือว่าดีนะครับคนที่เกิดวันศุกร์เป็นคิงเลยนะครับไพ่มีกำลังมาก ในเรื่องของสุขภาพผมเชื่อว่าเดือนนี้ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวผมก็เชื่อว่าที่มีโอกาสที่จะปรับ ตัวดีขึ้นได้ด้วยในช่วงเดือนนี้นะครับ สำหรับการเดินทางนะครับการเดินทางเนี่ยก็ดูแล้วอุบัติเหตุไม่มีนะครับเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ อาจจะ มีการเดินทางอย่างมีความสุขนะครับเป็นช่วงเวลาของการเดินทางในการใช้เงินนะครับสำหรับบางคนนะครับบางคนเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นดวงวันนะครับดวงวันแต่ท่านทุกคนเนี่ยไม่ได้เกิดคนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนเนี่ยมีราศีไม่เหมือนกันนะครับเกิดคนละเดือนกันนะครับแล้วก็เกิดคนละปีกันก็ต้องไปดูว่าการเงินของท่านเนี่ยมันสนับสนุนไปในทิศทางดีเหมือนกันทุกคลิป ทุกๆดวงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นหนึ่งองค์ประกอบของพื้นฐานดวงและที่สำคัญนะครับที่สำคัญต้องไม่ลืมว่า เราเนี่ยมีดวง12ราศีโบราณนะครับที่คุมชะตาของเราเนี่ย ไว้ทั้งปีนะครับตามตำราพรหมชาติเนี่ยทั้งปีเลยเราต้อง ไปหัดดูนะครับไปหัดไล่ให้เป็นว่า ชีวิตของเราเนี่ยอายุ ตอนเนี้ยสมมุติว่าเราอายุสัก21 22 23ก็ตามเนี่ย เราเนี่ยตกอยู่ในอะไรนะครับมันจะมีดีและไม่ดีใน12ปีนะครับเราลองไปหัดไล่กันดูนะครับถ้าเราไล่เป็นเนี่ยครั้งเดียวจบเลยดูเป็นปุ๊บ ไม่ต้องไปฟังใครพูดอีกเราก็สามารถไล่ได้จนถึง จะอายุเท่าไหร่ก็ตามอ่ะ100 200ปีเนี่ยเราไล่ได้หมดแหละว่าเราอายุเท่าไหร่เราจะไปตกอยู่ที่คอขาดเราอายุเท่าไหร่เราจะไปตกอยู่ที่ประสาท นี่ถือว่าดีมากนะครับถ้าตกเนี่ยปีไหนตกประสาทเนี่ยปีนั้นเนี่ยเป็นปีทั้งปีที่ท่านจะทำอะไรเนี่ยก็มือขึ้นหมดเลยทำอะไร หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดแต่ถ้าตกคอขาดเนี่ยปัญหา นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยก็มีปัญหาเข้ามาทำอะไรก็ติดติดขัดขัดมีเรื่องให้ซ่อมนู่นซ่อมนี่มีคนข้างบ้านมาหาเรื่องโอ้อะไรมันวุ่นวายไปหมดนะครับถ้าเกิดตกคอขาดเนี่ยหรือว่าตกราหูก็จะมีคนยุแยงตะแคงรั่วทำให้มีปัญหานะครับคนอื่นนำเรื่องนำปัญหามาให้นะครับถ้าตกเจดีก็เป็นเดือนที่อยู่ร่มเย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยนะครับก็ลองไปหัดไล่ดูกันดูนะครับตกเรือนหลวงก็ดีนะครับเป็นข้าราชการอะไรก็มีโอกาสก้าวหน้านะครับมีความสุข นะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมไปหัดไล่กันดูนะครับจะได้รู้ว่า ท่านเนี่ยตก ปีเนี่ยสมมติท่านปีเนี่ยปีหน้าเนี่ยปี63เนี่ย ท่านตกอะไรอยู่หรือปี64ท่านตกอะไรอยู่นะครับท่านจะได้ ระมัดระวังตัวไว้เบื้องต้นจะได้แก้ไขได้ก่อนเมื่อเรารู้นะครับเราก็จะสามารถที่จะระมัดระวังตัวได้สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ก่อนที่มันจะสายจนเกินไปนะครับ เรากลับมาที่ไพ่ดีกว่าพูดมากเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับมามองในเรื่องของพื้นฐานดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ Justice นะครับก็บอกไปแล้วเป็นช่วงเป็นไพ่แห่งการพิพากษาการตัดสินความยุติธรรมนะครับความยุติธรรมก็บอกอยู่แล้วว่ามันเกิดจากผลกระทำที่เราทำมานะครับถ้าเรา เป็นคนที่มีความอดทนมุ่งมั่นเดือนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่จะ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปนี่จะออกดอกออกผลให้เราเก็บเกี่ยวนะครับการงานก็เช่นเดียวกันคล้ายกันเลยจะพูดก็พูดคล้ายกันเลย Judgment อ่ะก้าวหน้ากับเพราะความกระทำการกระทำของเรามีความมุ่งมั่นมีความอดทนนะครับความรักก็ถือว่าราบรื่นครับไม่ได้มีอะไรครับยังอยู่ร่วมกันยังมีความสุขอยู่ร่วมกันแล้วไม่มีปัญหานะครับคนที่มีปัญหาก็แก้สามารถปรับความเข้าใจได้ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นถึงคิงเป็นถึงพระราชาเนี่ยก็ถือว่ามีกำลังมาก ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนแล้วกันที่ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับคนที่มีโรคประจำตัวมีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นได้นะครับส่วนคนที่ เดินทางสบายใจได้เรื่องอุบัติเหตุไม่มีเดือนนี้ก็เดินทางยังมีความสุขนะครับ ครับยังไงก็ช่วงเดือนเมษายนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่หลายๆท่านต้องเดินทางนะครับถึงไพ่จะดียังไงก็ไม่ควรประมาทนะครับ ควรมีความระมัดระวังในการเดินทางนะครับเพราะเราคนมีพื้นฐานดวงเป็นตัวองค์ประกอบหลายอย่างนะครับแล้วก็มีดวง ราศีโบราณเป็นตัวองค์ประกอบอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไพ่ชุดเดียวดีก็อย่าไปประมาทไม่ได้นะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเดือนนะที่ดีในเรื่องของดวงเดือนแต่ต้องไม่ประมาทนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ขอให้คนวันศุกร์นะครับเที่ยวเดินทางช่วงสงกรานต์เนี่ยอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางอย่างตลอดปลอดภัยแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมาในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับวันนี้ผมก็ ต้องขอลากันไปก่อนละครับสวัสดีครับ